สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับ มองโลกแบบวิกรมวันนี้ อยากจะคุยเรื่องที่ถือว่าสะสมแล้วก็เป็นมานานในสังคมไทยนะครับ วันนี้ผมได้ยินชื่อที่เขาเรียกว่าค้าบุญ ผมรู้สึกมีความสนใจ และรู้สึกว่าความหมายนั้นดีมากท่านผู้ชมครับวันนี้ความศรัทธาความเชื่อถือว่าเราทำด้วยจิตใจ เพราะเราคิดว่านั่นคือความดี นั่นคือหลายๆคนนั้นทำบุญหาความสุขทำทานหาความสุข อันนั้นถือว่าเป็นสิ่งที่ดีงาม แต่ตอนหลังครับในช่วง สิบยี่สิบ ปีที่ผ่านมานี้ มีคนจำนวนไม่น้อยเลยนะครับที่ถือว่าใช้โอกาสในเรื่องของศาสนานั้นเข้าไปสร้างผลประโยชน์มากมายจนกระทั่งเกิดมีคำศัพท์ขึ้นมาในเมื่อไม่นานนี้แหละครับว่าคำว่าค้าบุญ วันนี้ถ้าเกิดเรามองลึกๆเข้าไปแล้ว เราคงจะเห็นภาพอะไรบางอย่าง ที่ถือว่าเป็นธุรกิจชนิดหนึ่ง ผมเมื่อประมาณสิบกว่าปีนั้นมีโอกาสได้บวชตอนที่ผมเป็นพระนั้นก็ได้เห็นได้เข้าใจภาพสะท้อนในเรื่องกิจกรรมของการทำบุญครับ วันนี้ตัวเลขของการทำบุญในประเทศไทยเรานั้นเป็นตัวเลขที่ไม่น้อย เมื่อประมาณสองปีที่แล้วครับท่านผู้ชมครับ ประเทศเกาหลีนั้นได้มีการจัดตั้งการเก็บภาษีเรื่องบุญครับ และสิ่งที่เขาประสบความสำเร็จมาแล้วก็คือให้วัดครับมีการแสดงบัญชีรายรับรายจ่าย และเมื่อมีรายรับก็ต้องมีภาษี เพราะว่าวันนี้จำนวนเงินนะครับที่หมุนเวียนอยู่ในสังคมนั้นในแต่ละปีว่ามีรายรับเท่าไหร่นั้นวันนี้เป็นจำนวนเงินที่ไม่มีใครรู้ครับ หลายๆคนนั้นทายละครับว่ามีหลักเป็นหมื่นล้านเลยทีเดียว เป็นสิ่งที่เหลือเชื่อนะครับว่าการที่มีตัวเลขมากเป็นพันเป็นหมื่นล้านนั้นไม่จำเป็นต้องเสียภาษีใดๆ จริงๆแล้วคนที่มีจิตศรัทธาบริจาคเงิน ให้กับในองค์การศาสนาไม่ว่าจะศาสนาใดๆก็แล้วแต่นั้น เขาก็อยากที่จะให้เอาไปทำแล้วก็ไปพัฒนาเรื่องของศาสนากันทั้งสิ้นล่ะครับ วันนี้ประเด็นอยู่ที่ว่าเมื่อเงินนั้นเข้าไปสู่ ในวงการศาสนาแล้วไม่มีระบบบัญชีอะไรที่สามารถจะแสดงให้กับกรมสรรพากรได้ อันนั้นเป็นประเด็นอันนั้นทำให้เกิดความไม่โปร่งใสประเทศเกาหลีนั้นวันนี้เขามีการจ่ายภาษีเรื่องบุญไปแล้วเราคงต้องไปคุยกันต่อในคราวหน้าแล้วล่ะครับขอบพระคุณสำหรับวันนี้ที่ทุกท่านติดตามรายการของเราสวัสดีครับ